สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านรวมสาระมีวิธีคัดเลือกทุเรียนคุณภาพ 5 วิธีมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านรวมสาระด้วยนะคะ วิธีคัดเลือกทุเรียนคุณภาพ 5 วิธีนะคะ 1. สังเกตก้านผล ก้านผลจะแข็งและมีสีเข้มขึ้น สากมือ เมื่อจับก้านผลแล้วแกว่งผลทุเรียนจะรู้สึกว่าก้านผลทุเรียนมีสปริงมากขึ้น ก้านผลบริเวณปากปลิงจะบวมโตเห็นรอยต่อชัดเจน 2. สังเกตหนาม ปลายหนามแห้งมีสีน้ำตาลเข้ม เปราะและหักง่าย ดังนั้นเมื่อมองจากด้านบนของผล จะเห็นหนามเป็นสีเข้ม หนามกางออก ร่องหนามห่าง เวลาบีบหนามเข้าหากันจะรู้สึกว่ามีสปริง 3. สังเกตรอยแยกระหว่างพู ผลทุเรียนที่แก่จัดจะสังเกตเห็นรอยแยกสีน้ำตาลบนร่องพูอย่างชัดเจน ยกเว้นบางพันธุ์ที่พูปรากฏไม่เด่นชัด เช่นพันธุ์ก้านยาวค่ะ 4. การชิมปลิง ผลทุเรียนแก่จัดเมื่อตัดขั้วผลหรือปลิงออกจะพบน้ำใส ซึ่งไม่ข้นเหนียวเหมือนในทุเรียนอ่อน และเมื่อชิมดูจะมีรสชาติหวานค่ะ และ 5. การเคาะเปลือกหรือกรีดหนาม เมื่อเคาะเปลือกทุเรียนที่แก่จัดจะมีเสียงดังหลวมๆ เสียงหนักหรือเบาแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพันธุ์และอายุของต้นทุเรียนนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการคัดเลือกทุเรียนคุณภาพ 5 วิธีง่ายๆที่แม่บ้านรวมสาระนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านรวมสาระต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ